สาวยื่นฟ้องบริษัทข้อหาเลือกปฏิบัติในที่ทำงานหลังจ่ายเงินเดือนล่วงหน้า 20 ปี แต่ไม่มอบหมายงานอะไรให้ทำเลย เมื่อเราเข้าสู่วัยทำงานหลายๆคนอาจเกิดความท้อทางร่างกายและจิตใจ บางครั้งอาจมีความคิดในหัวว่าอยากอยู่เฉยๆแล้วก็มีเงินเข้าตลอดไหมคะข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวของสาวชาวฝรั่งเศสค่ะเธอไม่มองว่าสิ่งนี้คือความสุขของเธอนะคะสาวคนนี้มีชื่อว่าลอเรนแวนส์วัตเซนโฮปเธอป่วยเป็นอัมพาตครึ่งซีกค่ะซึ่งเธอเป็นอัมพาตบางส่วนของใบหน้าและแขนขาตั้งแต่แรกเกิดนะคะอีกทั้งยังเป็นโรคลมบ้าหมูอีกด้วยค่ะเธอได้รับคัดเลือกเป็นข้าราชการโดย France Telecom ในปี 1993 ค่ะซึ่งเจ้านายคนเก่าทราบถึงปัญหาของเธอเป็นอย่างดีนะคะต่อมาบริษัทถูกเปลี่ยนเป็นของ Orange โดยเธอทำงานเป็นเลขานุการในแผนกทรัพยากรบุคคลจนถึงปี 2002 ค่ะซึ่งต่อมาเธอขอย้ายไปยังเมืองอื่นในฝรั่งเศสคำขอของเธอได้รับการอนุมัตินะคะแต่สถานที่ทำงานและตำแหน่งใหม่มันไม่เหมาะสมกับอาการป่วยของเธอเลยค่ะบริษัทเมินเฉยต่อการมีอยู่ของลอเรนซ์นะคะโดยพวกเขาเลือกที่จะจ่ายเงินเดือนเต็มจำนวนเป็นเวลา 20 ปีให้แก่เธอค่ะแต่พวกเขาไม่ได้มอบหมายให้เธอทำงานอะไรเลยซึ่งลอเรนซ์เธอได้รายงานสถานการณ์นี้ต่อรัฐบาลและหน่วยงานระดับสูงเพื่อการต่อสู้กับการถูกเลือกปฏิบัติจากบริษัทค่ะแต่สถานการณ์ก็ไม่ดีขึ้นนะคะบริษัทยังคงจ่ายเงินเดือนให้เธอต่อไปโดยไม่ได้มอบหมายงานใดๆให้กับเธอเธอจึงได้ยื่นฟ้องบริษัทในข้อหาล่วงละเมิดทางศีลธรรมและการเลือกปฏิบัติในที่ทำงานค่ะซึ่งทนายความของเธออ้างว่าบริษัทยักษ์ใหญ่นี้พยายามบีบบังคับเธอให้ลาออกจากงานนะคะทนายของลอเรนซ์กล่าวว่าการทำงานสำหรับคนพิการคือการมีที่ยืนในสังคมซึ่งมันเป็นการได้รับการยอมรับเป็นการสร้างสายสัมพันธ์ทางสังคมค่ะเมื่อมีการฟ้องร้องเกิดขึ้นนะคะและมันก็กลายเป็นเรื่องที่คนทั่วไปให้ความสนใจค่ะทางบริษัทได้ออกมาตอบโต้เรื่องนี้นะคะว่าบริษัทได้กระทำทุกอย่างโดยคำนึงถึงสิ่งที่ดีที่สุดแก่พนักงานค่ะนอกจากเงินเดือนแล้วบริษัทยังจ่ายเงินช่วยเหลืออีกหลายรายการด้วยนะคะรวมทั้งมีการวางแผนให้เธอกลับมาทำงานใหม่ด้วยค่ะขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ